มา
มีล้าง
วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาร คุณครูจะให้นักเรียน สร้างโจทย์ปัญหาการหารจากเค้กลาบูบูอ่า อย่างเช่น
ผมสร้างเป็นผมสร้างเป็น
อ่าอย่างเช่น อย่างเช่นนะ คุณครูมี คัพเค้กลาบูบูหกชิ้น สอง สาม สี่ ห้า คุณครูมีคัพเค้กลาบูบูหกชิ้น ถ้าการหารเนี่ยต้องการหารคืออะไร ไหนใครรู้
เอามาลบกันทีเรื่อยๆเอ้ไปเรื่อยๆมาลบ
เอามาลบกันทีละเท่ากันใช่ไหมอ่าเก่งมากค่ะ ถูกต้องลบทีละเท่าเท่ากัน หรือการแบ่งทีละเท่าเท่ากันอย่างเช่น คุณครูสร้างโจทย์ปัญหาว่า คุณครูมีขนมเค้กลาบูบูอยู่ กี่ชิ้นคะนี่ หกชิ้น เอาไปแบ่งให้นักเรียนสามคน คนละเท่าเท่ากัน จะได้ขนมเค้กลาบูบูคนละกี่ชิ้น ได้กี่ชิ้น อ่ะถ้าเราไม่รู้จัก เอ้าทำไมถึงรู้ว่าก็ก็สองชิ้นคะ
สองสี่หกแปด
อ่ะเพราะว่าเรามาแบ่งใช่ไหม อันนี้คือคนที่หนึ่ง
สี่หก
อันนี้คือคนที่สอง อันนี้คือคนที่สาม แต่ถ้าเรามีฟังฟัง ขนมเค้กสี่สิบชิ้น แบ่งให้นักเรียนสี่คน คนละเท่าๆกัน
คนละสิบ
จะได้คนละกี่ชิ้น
สิบ
อ่ะ หืมอ๋อคนละสิบอ๋อมีสี่คนก็สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ ถ้า คุณครูแบ่งให้นักเรียนคนละเจ็ดชิ้น มีขนมเค้กอยู่สี่ชิ้นเอาใหม่เอาโทษโทษ มีขนมเค้กอยู่สี่สิบชิ้น แบ่งให้นักเรียนเจ็ดคน คนละเท่าๆกัน จะได้คนละกี่ชิ้น
คนละห้า
แล้วก็มาแบ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วเราก็จับแบ่ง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 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่อยากแบ่งเราจะใช้วิธีอะไร ถ้าเราไม่อยากจับให้เพื่อนทีละเนี่ยกว่าจะจับเสร็จเนี่ย นานไหม อ่า เราจะใช้วิธีอะไรคะ ถึงจะรู้ว่าจะได้คนละกี่ชิ้น
คูณ
วิธีอะไร เราเรียนเรื่องอะไรนี่ เราก็จะใช้วิธีอะไรคะ วิธีอะไร วิธีหารถูกไหม ใช่ไหมคะ ว่าเพื่อนเจ็ดคนเนี่ย คนละเท่ากันจะได้คนละกี่ชิ้นถูกไหมคะ ถูกไหม ถ้าเราไม่อยากจับให้คนที่หนึ่งหนึ่งชิ้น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 ทั้งหมดเจ็ดคนแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่อยากจะจับแบบเนี้ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเจ็ดกลุ่มเนี่ย นักเรียนก็จะใช้วิธีอะไรคะ วิธีการหารอย่างเช่น
อะไรเป็นตัวตั้ง
สี่สิ
เอาสี่สิบเป็นตัวตั้งแล้วก็เขียนสี่สิบ
บ
หารด้วยอะไร
เจ็ด
อ่ะหารด้วยจำนวนคนหารด้วยเจ็ดสี่สิบหารด้วยเจ็ดนี่ทำยังไงถึงจะรู้คำตอบ
เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบ
อ่าเก่งมากค่ะเจ็ดคูณอะไรเท่ากับสี่สิบ
เจ็ดคูณศูนย์
เจ็ดคูณอะไรใกล้เคียงสี่สิบแต่ไม่เกินสี่สิบ อ๋อนั่นจะตั้งหารใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าคนละหกชิ้นนี้ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เพราะว่าขนมเค้กไม่พอใช่ไหมต้องให้คนละกี่ชิ้น คนละห้าชิ้นเท่ากับห้า เจ็ดห้าสามสิบห้าเศษเท่าไหร่ เศษห้าแสดงว่าได้ขนมคนละกี่ชิ้นคะ
คนละห้าชิ้น
อ่ะตอบได้ขนมคนละห้าชิ้น
อย่าเป็นแบบนี้หรอกครับ
อ่ะได้ขนมใช่ค่ะแต่ว่าให้เปลี่ยนโจทย์ คนละ ห้าชิ้นเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าชิ้น
อ่าเหลือห้าชิ้น
เหลือห้าชิ้น
ทีนี้กติกาอยากได้ขนมไหม อ่าคุณครูจะให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการหารเอาเฉพาะการหารนะการบวกการลบไม่เอาสร้างโจทย์ปัญหาการหาร ให้นักเรียนเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ เอาเป็นเท่าไหร่ก็ได้เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เอาเป็นเท่าไหร่ก็ได้ นะคะแล้วก็ให้หาคำตอบมาใครทำเสร็จเลือกเลยขนมลาบูบูคนละหนึ่งชิ้นโอเคไหม อ่าลงมือทำได้ค่ะ ได้ค่ะเปลี่ยนจากคุณครูเป็นนักเรียนก็ได้เปลี่ยนชื่อก็ได้เปลี่ยนไปเลยขอแค่เป็นโจทย์ปัญหาการหารนะคะ อ่า
ครูเอาไม่มีเศษได้ไหม
ได้เอาไม่มีเศษก็ได้
เขียนยังไงวะ
อ่าเดี๋ยวจะให้มาอ่านให้เพื่อนฟังคนแรกที่มาส่งนะคะ
อ่าน
อ่าเขียนเลย จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าใครจะเป็นคนแรกที่ส่งเนาะ
มาคนแรกมา กีตาร์ให้คุณดูก่อนอ่ะกีตาร์อ่านให้เพื่อนฟัง
เสร็จแล้ว
อ่ะแล้วเดี๋ยวมาต้าไปนั่งรอก่อนให้กีตาร์อ่านให้ฟังก่อนอ่ะเพื่อนฟังนะคะกีตาร์สร้างมาอะไร
คุณครูมีขนมเค้กลาบูบูสามสิบหก
อ่านดี
ชิ้น แบ่งให้นักเรียนห้าคนคนละเท่าเท่ากันจะได้ขนมคนละกี่ชิ้น
ๆอ่าคุณครูมีขนมเค้กลาบูบูสามสิบหกชิ้นใช่ไหมคะแบ่งให้นักเรียนกี่คนนะ
ห้าคน
ห้าคนคนละเท่าเท่ากันจะได้คนละกี่ชิ้นข้อนี้ เป็น ประโยคสัญลักษณ์ก็คืออะไรคะ
สามสิบหกหารห้า
สามสิบหกหารด้วยห้าเท่ากับ
เจ็ดเศษหนึ่ง
ห้า เจ็ด สามสิบห้าเท่ากับเจ็ดเศษหนึ่งตอบได้ขนมคนละกี่ชิ้นคะ
ได้ขนมคนละเจ็ดชิ้นเหลือหนึ่งชิ้น
เจ็ดชิ้นเหลือ เหลือสี่
ครูต่อมาต้าเด้อ
อ่าเหลือหนึ่งชิ้นโอเคเลือกเลยค่ะเอาไหนก็ได้ไปนั่งกินรอเพื่อนเลย
ครูต่อมาต้าครูต่อมาต้ามาต้า
อ่าตรงนี้ก็ได้เอาไหนก็ได้
มาต้ารีบออกไป
เอาไหนคะ อ่าคนที่สองมาต้านะคะ
ต่อมาต้า อันนี้ล่ะ
อ่าเดี๋ยวรอก่อน
ต่อเดียวต่อเดียว
อ่าโอเค อ่าไปนั่งรอไปนั่งทานเลยค่ะเอาไว้ตรงนี้
ต่อมาต้าต่อไอเดียวค่ะต่อไอเดียว
มามาต้าอ่านให้เพื่อนฟังค่ะกีตาร์ไปนั่งเลย
ต่อโฟกัสต่อโฟกัส
ไปตรงนี้
เพื่อนมีขนมหวานสามสิบชิ้น
ว้า
แบ่งให้
อ่ะ
แบ่งให้ คุณครูหกคน
แบ่งให้คุณครูหกคน
คนละเท่าเท่ากัน
อ่า
จะได้กี่ชิ้น
อ่าเพื่อนฟัง มาต้าบอกว่ายังไงเมื่อกี้เพื่อนมีขนมกี่ชิ้นนะ ขนมกี่ชิ้นหนันไม่ฟังมาต้าอ่านใหม่ค่ะ
เพื่อนมีขนมหวานสามสิบชิ้น แบ่งให้คุณครูหกคน คนละเท่าเท่ากัน จะได้กี่ชิ้น
จะได้คนละกี่ชิ้นใช่ไหมคะอ่ะประโยคสัญลักษณ์คือ
สามสิบหารหกเท่ากับห้าครับ
อ่ะสามสิบหารด้วยหกเท่ากับห้าใช่ไหมตอบว่า ได้ขนมคนละกี่ชิ้นคะ
ได้ขนมหวานคนละห้า
อ่าเก่งมากค่ะปรบมือให้มาต้าแล้วก็กีตาร์หน่อยอ่าเลือกเลยชิ้นไหนก็ได้
โอ้ต่อเด้อ
โอเค
ครับ
ฮะ อ่าเดี๋ยวเราเพื่อนก่อนมามาต้าส่งมาส่ง ไอคิวอ่านโจทย์ค่ะอ่านโจทย์ให้เพื่อนฟังคุณไอคิว
มาต้ามีเค้กลาบูบูสิบห้าชิ้น แบ่งให้เพื่อนสามคน คนละเท่าๆกัน จะได้คนละกี่ชิ้น
อ่า ประโยคสัญลักษณ์คือ
สิบห้าหารสามเท่ากับห้าครับ
อ่าตอบ
ตอบได้ขนมคนละห้า
ไม่มีถั่วค่ะโอเคถูกต้องค่ะอ่ะเลือกเลยเอาตัวไหนก็ได้ลาบูบูตัวไหนก็ได
ครูผมล่ะ
้
ไปเลยเร็ว
ไหนตัวเกียวจะทำยังไงคุณตัวเกียวนะเดี๋ยวรอก่อน
ได้แล้วต่อ
ต่อ
ต่อคน
ตัวเกียวต้องไปสร้างโจทย์ปัญหาไปให้มาต้าช่วยไป